นั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
การสร้างความเข้าใจเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า สื่อมวลชนนั้นอยู่ในฐานะที่เป็นแหล่งของการกระจายข้อมูลข่าวสาร ความรู้และข้อคิดเห็นต่างๆ ซึ่งมีอิทธิพลต่อความรู้สึก ความคิดและทัศนคติ จึงถูกคาดหวังว่าจะมีบทบาทสำคัญในกระบวนการจัดการความขัดแย้ง และสร้างความเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี
ในการนำเสนอข่าวในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่พิเศษนะคะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ การนำเสนอข่าวนี้เราต้องยึดถือประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักค่ะ ข่าวนั้นต้องผ่านการกลั่นกรองกว่าที่เราจะออกอากาศประชาสัมพันธ์นี้ต้องมั่นใจว่าข่าวที่เราจะนำเสนอนั้นเป็นข่าวสารที่มีความถูกต้อง และถือประโยชน์สูงสุดของการนำเสนอข่าวที่จะออกไปคือเป็นข่าวเชิงสร้างสรรค์ ข่าวที่สร้างกำลังใจ ข่าวที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ คือเรายึดถือสาธารณชนเป็นหลักค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าจึงได้จัดประชุมพบปะสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อชี้แจงแนวทางและรับฟังข้อคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และขอความร่วมมือในการนำเสนอข่าวสารให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง
คือสื่อเนี่ยผมอยากวันนี้ก็ทำความเข้าใจกับสื่อนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือจากสื่อในการที่จะ ทำอย่างไรนะทำให้ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ มีการเข้าใจในการกระทำของเจ้าหน้าที่แล้วก็ ช่วยในการที่จะ ปฏิเสธความรุนแรงของผู้ก่อความรุนแรงด้วยนะครับก็ขอความร่วมมือว่า ทำยังไงการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย ในในสิ่งที่ มีเชิงสร้างสรรค์นะแล้วก็ไปสู่เป้าหมายเดียวกันก็คือเป็นสู่ถึงความ สันติสุขเกิดความสงบสุขนะแล้วก็ยุติความรุนแรง
ก็อย่างที่ท่านแม่ทัพได้บอกนะคะว่าเป็นการสร้างความเข้าใจร่วมกันอย่างสื่อเองก็บางส่วนอาจจะยังมุ่งเน้นในส่วนของการนำเสนอที่เน้นเป็นข้อเท็จจริง แต่พอได้มาฟังนโยบายแล้วการที่จะสอดแทรกในสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์แล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาตินั้นเราก็ควรที่จะต้องคำนึงถึงด้วยที่สำคัญท่านแม่ทัพก็ได้เน้นย้ำในส่วนของยุทธศาสตร์พระราชทานเนี่ยการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้วก็การน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมา ใช้ในการทำงานแล้วก็การนำเสนอข่าวเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแล้วก็ประเทศชาติต่อไปค่ะ
ในพื้นที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่พิเศษจำเป็นต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น สื่อมวลชนจึงเป็นกลไกสำคัญในการนำเสนอข้อมูลต่างๆไปสู่พี่น้องประชาชน ดังนั้นสื่อจะต้องปฏิรูปวิธีการนำเสนออย่างไรให้สอดรับกับกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญที่ทุกฝ่ายต้องตระหนักคือ สื่อต้องร่วมมือกัน ไม่ใช่แข่งขันกันเอง และหลอมรวมกันขับเคลื่อนสันติภาพ ผ่านกิจกรรมรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ทุกพื้นที่ปลายด้ามขวานทองแห่งนี้ มีความสงบสุข โดยปราศจากริ้วรอยของความรุนแรง ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน